สวนของคุณครูวัยเกษียณอีกแห่งที่เป็นตัวอย่างสร้างรายได้แล้วก็เลือกทำเกษตรผสมผสานปลูกพืชร่วมอย่างนะครับทั้งผลไม้และก็ต้นไผ่ด้วยทั้งยังสามารถเลี้ยงผึ้งเพื่อสร้างรายได้เสริมตลอดทั้งปีเปิดสวนให้เรียนรู้กันด้วยความเป็นครูตลอดชีวิตที่จังหวัดสงขลาครับ คลุกคลีกับการดูแลสวนยางพารามาตลอดตามความนิยมของคนภาคใต้ครับแต่ว่าเมื่อเกษียณแล้วนายคนึงชิดวงศ์อดีตข้าราชการครูวัย 68 ปีหรือว่าครูชีพก็ใช้เวลาว่างหลังจากเกษียณทำสวนยางพาราของครอบครัวในพื้นที่ตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาครับโดยแบ่งที่แปลงหนึ่งมาทดลองปลูกผลไม้แซมยางนะครับโดยปลูกสละอินโดหลังจากที่ไปเรียนรู้จากที่สวนที่ประสบความสำเร็จในจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็นำต้นพันธุ์มาทดลองปลูกกว่า 100 ต้น เมื่อสละเริ่มให้ผลนะครับก็นำเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์เองเพื่อลดต้นทุนการผลิตด้วย
โอ้
จนวันนี้ครับคุณผู้ชมมีสละอินโดหลายร้อยต้นนะครับอยู่ในสวนยางพาราเนื้อที่
1,100
11 ไร่และครูชีพก็เก็บส่งขายในชุมชนนะครับขายไม่แพงด้วยกิโลกรัมละ 50 บาทเช่นเดียวกับพืชผลอื่นๆนะครับโดยเฉพาะไผ่ลืมแล้งที่ปลูกเอาไว้มากกว่า 200 กอครับแต่ละวันจะมีหน่อไม้เป็นผลผลิตจากสวนส่งขายกิโลกรัมละ 30 บาทมีตลาดรองรับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากมีงานในชุมชนไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งก็มาเอาหน่อไม้ที่สวนไปปรุงอาหารเลี้ยงได้ครับ
แล้วก็ผมถือว่าที่นี่ นะครับคนอื่นไม่ค่อยปลูกแบบผมนะครับผมก็พยายามปลูกโดยใช้พื้นที่ ในสวนยางพาราในช่วงระหว่าง อกของยางพารานะครับ ในการปลูก พืชต่างๆ นะครับสำหรับทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นสวนไผ่ และความอนุเคราะห์จากเกษตรอำเภอตอนนั้นคุณสุดาเป็นเกษตรอยู่ก็ได้ให้มาทดลองปลูกดู นะครับตอนนี้ก็มีหน่อมีจุดประสงค์ก็ผมเห็นแล้วว่า ไอ้พวกไม้ไผ่นะครับ มันก็มีประโยชน์เยอะแยะนะครับในการ ทำบ้านเรือนอุปกรณ์เครื่องใช้ครัวเรือน มานั่งเก้าอี้อะไรนี่สามารถที่จะใช้ได้หมด
และที่นี่ยังมีทุเรียนมังคุดขนุนมะยงชิดเอบิลลำไยและคริสตัลนะครับและมีไม้ผลอีกจำนวนมากแล้วก็นำรังผึ้งมาวางเอาไว้เพื่อกินน้ำหวานจากเกสรผลไม้ที่มีในสวนด้วยและเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับด้วยความเป็นครูในจิตวิญญาณพร้อมเป็นครูตลอดชีวิตนะครับ หลักคิดของครูชีพก็คือมีพื้นที่จำกัดก็ตามแต่ว่าถ้าปลูกผลไม้พืชผลที่หลากหลายเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับว่าเรามีที่ดินเพิ่มขึ้นเอาไว้รองรับผลไม้ได้หลากหลายขายได้ราคาดีตลอดทั้งปีเหมือนกับมีที่ดินเพิ่มขึ้นมาจริงๆครับ